ชาวเขมรถิ่นไทยบ้านนกยูงเงินมีความสามารถในการทอผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยวิถีชีวิตในชุมชน ที่มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และทอผ้าใช้เองมาแต่อดีต จึงเกิดเป็นแนวคิดในการนำผ้าไหมของชุมชนมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ที่สร้างรายได้แก่ชุมชน ได้แก่ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมพื้นเรียบ ผ้าโสร่ง ผ้าขาวม้า สำหรับจุดเด่นของผ้าไหมบ้านนกยูงเงิน คือการที่ที่นี่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง ทำให้ลดการนำเข้าวัตถุดิบในการทอ จึงทำให้ราคาของผ้าไหมมีราคาที่ไม่สูงจนเกินไป และจุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างคือการย้อมสีไหมด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ โดยส่วนใหญ่ได้มาจากส่วนต่างๆของพืช เช่น เปลือกไม้ ใบไม้ ขน และลำต้น นอกจากนี้ยังมีการนำดินภูเขาไฟมาใช้ในการย้อมไหม ทำให้ได้เส้นไหมที่มีสีสันที่แตกต่างจากที่อื่น อย่างไรก็ตาม วัตถุดิบในการย้อมสีไหมจากธรรมชาติในปัจจุบันเริ่มหาได้ยาก มีราคาที่ค่อนข้างแพง และมีปัญหาในการเก็บรักษา ทำให้สีไหมที่ย้อมออกมาไม่ได้คุณภาพ ทำให้ชาวบ้านเริ่มนำสีเคมีเข้ามาใช้ย้อมไหมมากยิ่งขึ้น
จากปัญหาที่พบทาง U2T ตำบลห้วยตึ๊กชู โดยความร่วมมือและสนับสนุนในการนำงานวิจัยและนวัตกรรมจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินและน้ำแบบบูรณาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงมีแนวคิดในการผลิตผงสีย้อมไหมจากธรรมชาติ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไร้สารเคมี เพื่อความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
จากการแก้ไขปัญหา การผลิตผงสีย้อมไหมจากธรรมชาติ สามารถแก้ไขปัญหาการรักษาและการจัดเก็บในการย้อมสีไหมได้ ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ชุมชน มีการวางแผนออกแบบผลิตภัณฑ์ การวางกลยุทธ์ทางการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ ลดต้นทุนการผลิต ชุมชนไร้สารเคมีจากการย้อมไหม และส่งเสริมชุมชนมีรายได้ สร้างอาชีพให้กับชุมชน โดยศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าไหม ที่สามารถทอดองค์ความรู้ให้กับเยาวชนและผู้สนใจ เพื่อสืบทอดวัฒนธรรม และเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชน พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน